หญิงศรีจันทรานะครับได้อุ้มลูกชายของวัชรินกับศรีนวลมา เอครับ สิ่งที่ฟ้าสถานต้องการคือองค์หญิงนั้นเป็นพระมเหสีมิฉะนั้นแล้วเด็กจะต้องตายผลสุดท้ายเธอก็ยอมรับเด็กโตขึ้นมาก็รับบทโดยพระเอกน้องบิ๊กเด็กล่ามครับพร้อมด้วยดาวตลกน้องแมวครับฉากนี้พบพี่กับน้องเด็กครับ หลังจากที่ฟ้าหญิงศรีจันทรานะครับอยู่กินกับฟ้าสถาน ก็เกิดมีพยานรักขึ้นมาใหม่หนึ่งคน นะครับซึ่งเป็นหญิงครับรับบทโดย นางเอกน้องปูหรือน้องดวงจรัสบุญจำรูน นะครับ พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานครับพร้อมกับลิเกตัวเอกตลาด นะครับ
อากาศมันร้อน
น้องปัตตนินน้องงามครับรับบทดีกันครับรับบทเป็นคนที่เขาใช้ ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับลิเกของเรายังออกไม่หมดครับพี่น้อง
พระเปิดม่าน เปิดทอง
ห้องน้ำหาเข้ายากเนาะ
องค์ฟ้า ขนอง วางมาด องค์กุสุมาง พระธา ดีวางมาด สง่า พระน้องนาง ก็วางมาดอยู่ บนอาสนะ พี่จะไม่เฉย เลยรัก เป็นห่วง องค์พระคณิธา
อะไรอะ เป็นไร
กิ่งไม้ร่วงเลยนี่
มันร่วงเดี๋ยวค่อยตัดมันออก
ไม่ดูแลกูวะ
มันร้อนไง
คอยดูแล แทนพระเนตรพระกัน ดูแล แทนท่าน บิดา
เย็นไหมฝ่าบาท
ชักเริ่มหนาวแล้ว
บาสเร่งไมค์มอนิเตอร์หน่อย
ของอินทปัต เป็นจอมราชนารี หญิงเป็นธิดา
เนี่ย นิ้วสวย
นี้
สง่ามาก
ให้นามว่าสี อุตสา เขาล่ำลือ กันตลอด ว่าฉัน เป็นยอดนารี
สง่า
ฉันเฝ้า รักษา ความดี ไว้เป็นสี สง่า ฉันรักนวล สงวนนามเหมือนดัง ช้างงาม รักงาม
ถูกต้องแล้วศรีอุสา เป็นหญิงเนี่ย ต้องรักตัวสงวนตัวเอาไว้ ทีหลังอย่าซนเลยรู้เปล่าเดี๋ยวนิ้วขาดไม่รู้ตัว
เพคะเจ้าพี่
อืมเฮ้ยตรงนี้
พบกับพระเอกมนต์เสกนะครับ
เดี๋ยวเหนื่อย
รับบทเป็นปาสถานเป็นพระเอกน้องเพชรนะครับ
ขอบใจที่อยู่ใกล้ชิดข้า
รอนี่ค่ะ
ตลอดเวลา เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวข้ามาโอ้พระบิดาเชิญเสด็จประทับด้านบนก่อนพี่ค่ะ
รับตังค์ก่อนรับตังค์
รับรางวัลกันด้านหน้าเวทีนะครับดูด้วยใครนะครับจะดูด้วย
เสด็จพ่อเสด็จแม่
และก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ สำหรับทางด้านค่าเก้าอี้นะครับ สี่หมื่นเก้าพันหกสิบ บาท ค่าผ้าป่าได้ เก้าพันสามสิบ บาทรวมแล้ว หกหมื่น ห้าร้อยหกสิบ บาทครับพี่น้อง และก็ปีหน้าครับ ปีหกสิบนะครับวันที่หกพฤษภา หกหนึ่งถึงหกห้าครับวันที่หนึ่งพฤษภาครับกลับขอบคุณคณะกรรมการครับติดต่อไว้แล้วนะครับ
กระหม่อมเช่นฟ้าคะนอง ขอถวายบังคมพระบิดาและพระมารดาด้วยพี่ค่ะ
ถอยบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
สูงจังเลย
เจริญสุขท่านลูกของพ่อทั้งสองคน ศรีวสา
เพคะ
วันนี้เจ้าจะมาขึ้นเฝ้าพ่อเช้ามาก มีธุระอะไรสำคัญหรือเปล่าลูก
นั่นน่ะสิลูกเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะทรงลืมไปหรือเปล่าว่าวันนี้เป็นวันอะไรนะเพคะเสด็จพ่อ วันอะไร วันอะไรเหรอเพคะเจ้าพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมหม่อมฉันก็จำไม่ได้
มาอีกคราว
ไม่ค่ะ
วันนี้มันวันอะไรวะ
วันนี้วันหวยออกไหมค่ะ
ใคร
มึงก็จำได้แต่อย่าง
ใครเขาบอกแกวันหวยออก
อ้าววันนี้ไม่ใช่วันหวยออกไหมล่ะ
วันอะไร
ไม่ใช่วันหวยออกอะ
แล้ววันอะไร
วันหวยแดกนี่แน่ หมดแล้วแม่กลัวท้องโดน เออเวรกรรม
วันนี้มันวันอะไรพ่อเนี่ยจำไม่ได้จริงๆลูกวันอะไร
เสด็จพ่อไหมคะวันนี้ก็เป็นวันเกิดของหม่อมฉันศรีอุษาไงล่ะเพคะเสด็จพ่อ ว้าว วันเกิดของลูก
ใช่ไหมคะ
ตายแล้วเจ้าพี่หม่อมฉันลืมไปสนิทเลย
เจ้าเองนะก็ไม่เตือนพี่ด้วยว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดลูก
หม่อมฉันก็ลืมเพคะ
เออ และสิ่งใดที่เจ้าน่ะต้องการนะลูกบอกกับพ่อมาเลยเดี๋ยวพ่อเนี่ยจะให้เจ้าทุกสิ่งทุกอย่างเลยลูกพ่อ
คือว่าหม่อมฉัน อยากจะขอเบิกเงินในท้องพระคลังหลวงเพื่อไปแจกเชียทานให้แก่คนยากคนจนเป็นคะเสด็จพ่อ
ช้าก่อนไม่ยังไง เสด็จพ่อ ศรีอุสาเนี่ย ทำแบบนี้ไม่เหมาะไม่ควร ไอ้พวกขอทานยาจกบางคนเนี่ย มือดีเท้าดี ไม่รู้จักหางานหาการทำกัน เที่ยวมาเร่นั่งขอทาน เกะกะคนอื่นไปวันๆไม่มีหัวคิดทำงาน สู้เรานำเงินท้องพระคลังเนี่ย ไปสร้างคลังอาวุธใหญ่ๆเก็บอาวุธไว้เยอะๆถ้าหากมีศึกเหนือเสือใต้ มาประชิดติดแผ่นดิน อาวุธเนี่ย จะได้มีรองรับศัตรูได้เพียงพอดีเสียกว่านำเงินท้องพระคลังไปสิ้นเปลืองกับพวกขอทานไม่ยังไง
ก็ใช่สิเพคะเจ้าพี่ ก็เพราะในหัวสมองของเจ้าพี่ คิดจากการศึกการสงคราม จะฆ่าเมืองโน้นจะไปรบกับเมืองนี้ผมฉันอยากจะรู้นะ ว่าคนอย่างเจ้าพี่รู้จักบาปบุญคุณโทษบ้างหรือเปล่า
ศรีอุสา นี่พี่เป็นพี่ของเจ้านะ ไอ้บาปบุญคุณโทษเจ้าพูดถึงวันนี้ เคยเห็นหน้าค่าตาไหมยังเจ้าก็ไม่เคยเห็น
เจ้าพี่ฟ้าขนองแต่เจ้าพี่ไม่มีสิทธิ์วันนี้เป็นวันเกิดของหม่อมฉันหม่อมฉันอยากจะทำอะไรเจ้าพี่อย่ามาห้าม
แต่พี่ไม่ให้ไป
แต่หม่อมฉันจะไป
ไม่
หม่อมฉันจะไป
ไม่
จะหยุดเดี๋ยวนี้นะศรีอุสาฟ้าขนอง นี่อะไรกัน เถียงข้ามหัวพ่อหัวแม่ไปมาแบบนี้ คิดว่าเจ้าทำถูกแล้วใช่ไหม
เสด็จแม่
ศรีอุสา
ไร้สาระ
อภัยเลยค่ะ
วันนี้วันเกิดไม่ใช่เหรอลูก ทำไมลูกถึงไม่ทำจิตใจให้สงบ ทำใจให้สบาย จะพูดจาอะไร ก็รู้จักคำว่าพี่คำว่าน้องบ้าง อย่าให้แม่ เห็นกิริยาที่ไม่งามแบบนี้มันครั้งที่สองอีกนะลูกนะ
เพคะเสด็จแม่
ฟ้าขนองก็เหมือนกัน เห็นแม่ต่อว่าน้องเขาหน่อย ก็ทำเป็นหัวเราะเยาะชอบใจ เจ้าเป็นพี่ จะพูดจาอะไร ก็ควรที่จะให้เกียรติน้องบ้างและที่สำคัญ วันนี้ ก็เป็นวันเกิดของน้องเจ้า และจำเอาไว้ให้ดี ถ้ารักแม่ ไม่อยากให้แม่ตายไว้แล้วแล้วก็ อย่าพูดคำว่าศึกสงครามให้แม่ได้ยินอีก
สีจันทรา
เสด็จแม่
เสด็จพ่อ
นี่เธอจะพูดอะไร รู้หรือเปล่าคำที่เธอกำลังจะพูดมานะ หากแม้ว่าลูกทั้งสองคนฟังไม่เข้าใจ จะเก็บไปคิดมาก ทำให้กลายเป็นเด็กมีปัญหาไปได้ เอาอย่างนี้กันแล้วกัน เธอคงจะไม่สบาย กลับตำหนักของเธอไปซะ เดี๋ยวพี่ จะให้คนเอายาไปส่ง
ไม่ต้องมาไล่หม่อมฉันหรอกเพคะ หม่อมฉันไปแน่ หม่อมฉันก็อยากจะรู้ ว่าเสด็จพี่ ลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับหม่อมฉันเหรอเพคะ อ๋อ อย่างว่า เวลาเปลี่ยน จิตใจคนเราก็เปลี่ยนตาม ไม่เป็นไรเพคะ ตอนนี้หม่อมฉันศรีจันทรา คงจะหมดความหมายแล้วนี่
เสด็จแม่
ต่อไปนี้ หม่อมฉันก็จะไม่วุ่นวายกับเสด็จพี่อีก
เสด็จแม่
เสด็จพี่จำไว้นะเพคะ ว่าสามเดือน ไม่ต้องเข้าห้องอด
เสด็จแม่
เสด็จแม่ไหมคะ
สามเดือน
อดตั้งสามเดือนแล้วนี่ทำไงอ่ะ
พอสามเดือนเมียไม่ให้เข้าห้อง
เออ
ไม่ยากเลย
ไปไหน
พาเจ้าไปเที่ยวกะหรี่ดิ ไปเที่ยวซื้อกะหรี่พับมากินไงพ่อ
พูดจาอะไรเนี่ย
บางก็ไม่คิดอย่างนั้น
แกผมพูดแกไปบ่อย
เอาละลูก
เล่นเอเซหน่อย
เจ้าทั้งสองคนน่ะ อย่าไปใส่ใจในคำพูดของแม่เจ้าเลย
เนี่ย
แม่ของเจ้าก็เป็นคนเช่นนี้เองนะลูก เอาแต่ว่าวันนี้เราเป็นวันเกิดเจ้านี่ เจ้าอยากจะได้ทรัพย์สินเงินทอง เพื่อไปแจกจ่ายให้กับขอทาน พ่ออนุญาตให้เจ้าไปได้ลูกพ่อ
ขอพระทัย
ช้าก่อนพี่ค่ะ เสด็จพ่อ ถ้าเสด็จพ่ออนุญาตให้น้องหญิงไป ก็หม่อมฉันด้วยความเป็นห่วงจะขอติดตามไปด้วยพี่ค่ะ
ไหนเจ้าพี่บอกกับหม่อมฉัน ว่าไม่ชอบทำบุญ แล้วจะตามไปทำไม
สิวสาอย่าดื้อรั้นมากไปหน่อยเลยเจ้าเป็นหญิงออกไปภายนอกเนี่ย หากมีคนมาทำร้ายเจ้า ใครจะดูแลเจ้าได้
เป็นความจริงลูกพ่อ หากแม้ว่าเจ้าจะต้องการจะไป พ่อจะให้ฟ้าขนองติดตามเจ้าไปด้วย รีบไปรีบกลับลูกพ่อ
ขอพระทัยมากพี่ค่ะ
เจ็บใจพี่ฟ้าขนอง อายน้องมองหน้า
ก็เท่านั้นเอง
สบาย ในตา
จะไปดูแล
อาย
เตรียมตัว
อายหน้ามันใส
พี่จะตามไปดูแลเออ อยากคิดไกล จะไม่
เป็นใบเนี่ย
ให้ใคร มารังแกเออ เออ สีอุตสา
ไปพวกท่าน
ตามน้องกูไป
รีบไป
ราชบุตรฟ้าคะนอง